สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องมาตรฐาน IEEE 754 สำหรับเลขทศนิยมแบบลอยตัว หรือตัวเลข floating point นะครับ ผมกิตติณัฏฐ์ เอี่ยมธนากุล รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในหัวข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทราบกันก่อนนะครับว่ามาตรฐาน IEEE 754 คืออะไรนะครับ IEEE 754 เป็นมาตรฐานในการเก็บค่า floating point ถูกกำหนดโดยสถาบัน IEEE นะครับ หรือ Institute of Electrical and Electronics Engineers นะครับ โดยมาตรฐาน IEEE 754 นะครับ ใช้กันอย่างแพร่หลายมากเลยนะครับ โดยค่า floating point นะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ Single Precision และ Double Precision นะครับ ซึ่งเราจะกล่าวถึงในลำดับถัดไปนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเจ้า IEEE 754 เนี่ยครับ มีความสำคัญอย่างไรกับเราบ้างนะครับ ในปัจจุบันนะครับ AI หรือว่า Artificial Intelligence นะครับ นั้นเข้ามามีบทบาทสำคัญในการนำไปใช้ในธุรกิจต่างๆ ในองค์กรต่างๆ หลากหลายมากมายเลยนะครับ โดยในการพัฒนา AI ในคอมพิวเตอร์นั้นนะครับจำเป็นจะต้องใช้ตัวเลขทศนิยมในการใช้งาน แต่เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเรามองไปถึงการทำงานในระดับฮาร์ดแวร์นะครับ คอมพิวเตอร์จะทำงานด้วยหลักการอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สัญญาณทางไฟฟ้า นะครับ การเก็บข้อมูลจึงมีเพียงตัวเลข 0 หรือว่า 1 ก็คือเลขฐาน2 binary นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับอันนี้สำคัญก็คือคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยครับ จึงต้องจัดเก็บและคำนวณเลขทศนิยมด้วยเลขฐาน 2 ตามมาตรฐาน IEEE 754 นะครับ รูปแบบการจัดเก็บนะครับ จะประกอบด้วย 3 ส่วนนะครับ ก็คือจะมี sign bit ครับ exponent ครับ แล้วก็ mantissa ครับ โดยถ้าเป็น single precision นะครับ จะมีทั้งหมด 32 บิตนะครับ ส่วน double precision นะครับ จะมีทั้งหมด 64 บิตนะครับ โดยทั้ง 2 รูปแบบนี้จะเป็นเลขฐาน 2 นะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็น sign bit ครับ และส่วนนี้จะเป็น exponent ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น mantissa นะครับ ถัดมาเรามาดูกันนะครับว่า sign bit เนี่ยคืออะไรนะครับ sign bit ก็คือบิตที่ใช้บ่งบอกว่าจำนวนทั้งหมดนะครับ ทั้งก้อนเนี่ยครับเป็นค่าบวกหรือค่าลบนะครับ ถ้า sign bit นะครับมีค่าเป็น0นะครับ แสดงว่าจะมีค่าเป็นบวกนะครับ ส่วนถ้า sign bit มีค่าเป็น1นะครับ แสดงว่าจำนวนตรงนี้ครับจะเป็นค่าลบครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ exponent นะครับ exponent ก็คือส่วนที่เก็บเลขยกกำลังของค่านั้นๆนะครับ แต่ว่า เลขยกกำลังนะครับ แต่ละค่าก็จะมีทั้งค่าบวกและก็ค่าลบนะครับ จึงต้องมีค่า bias ครับมาบวกกับค่ายกกำลังจริงอีกทีนะครับ โดยในรูปแบบ Single Precision นะครับ จะมีค่า bias เท่ากับ 127 ครับ และในส่วนของ Double Precision จะมีค่า bias เท่ากับ 1023 ครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Mantissa นะครับ Mantissa ก็คือส่วนที่เก็บทศนิยมของค่านั้นๆนะครับ โดยค่าที่ Mantissa จะเก็บเนี่ยครับ จะเป็นค่าที่ทำการ normalize แล้วนะครับ normalize ก็คือค่าที่อยู่ในรูปของ 1.xxxx อย่างเงี้ยนะครับ ค่านี้ครับคือค่าที่ได้ทำการ normalize แล้วนะครับ แต่ค่าในส่วนของตรง mantissa เนี่ยครับ เราจะเก็บในส่วนของเฉพาะตรงนี้ครับ 1 จุดตรงนี้ครับ ไม่เอาครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวอย่างกันนะครับ โจทย์ให้แปลงเลข 64.5 เป็นฐาน 10 นะครับ ให้เป็นเลข IEEE 754 ในรูปแบบ Single Precision นะครับSingle Precision ก็คือ 32 บิตนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็มาดู 64.5 นะครับ เราทำการแยกจำนวนเต็มกับเลขทศนิยมนะครับ แยกออกมาเป็น 64 นะครับ บวกกับอีก 0.5 นะครับ จากนั้นเราก็แปลงจาก 64 บวก 0.5 นะครับ ให้เป็นเลขฐาน 2 นะครับ 64 ก็จะแปลงได้เป็น 0100 0000 นะครับ แล้วก็ 0.5 นะครับ ก็จะได้เป็นจุด1จุด1เนี่ยครับ ก็คือ 2 ยกกำลังลบ 1 นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็เอาเลขตรงนี้นะครับ มาบวกกัน บวกกันก็จะได้เป็น 0100 0000.1 นะครับ จากนั้นเราก็นำเลขที่ได้นะครับ มาดูว่ามันอยู่ในรูป normalize แล้วหรือยังนะครับ เราก็มาดูแล้วครับว่าตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในรูป normalize นะครับเราก็ต้องทำการแปลงค่า 64.5 ต้องแปลงให้อยู่ในรูป normalize ด้วยนะครับ เราก็ขยับจุดครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ค่าเท่ากับ 1.0000001 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 6 นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในส่วนของ exponent นะครับ จากตรงนี้ 2 ยกกำลัง 6 เลขยกกำลังจริงๆอะครับก็คือเลข 6 นะครับ ส่วน bias ใน single precision นะครับก็คือ 127 นั่นเองนะครับ ก็คือจะได้เป็นเท่ากับ 133 นะครับ พอแปลง 133 เป็นฐาน 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 10000101 จากนั้นเราก็นำมารวมกันนะครับ ให้อยู่ใน format รูปแบบของ single precision นะครับ ทั้งหมด 32 บิตนั่นเองครับ ในส่วนแรกนี้ครับ ก็จะเป็น sign bit ครับ sign bit ก็จะเท่ากับ 0 อยู่แล้วครับ เพราะว่าค่าตรงนี้เป็นค่าบวกนะครับ แล้วก็ exponent นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ exponent แล้วก็ที่เหลือครับจะเป็นส่วนของ mantissa นะครับ Mantissa อย่าลืมนะครับ เอามาจากตรงนี้นะครับ 0000001 นะครับ เอาค่าตรงนี้มาใส่ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 000 0001 นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราจะเติม 0 ไปให้หมดเลยครับ จนให้ครบ 32 บิตนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ Single Precision นะครับ อันนี้ Mantissa นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ข้อนี้ จะเป็นค่าพิเศษใน IEEE 754 นะครับ ที่องค์กร IEEE นะครับ สงวนค่าบางค่าไว้นะครับ เป็นค่าที่ยกเว้นนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ zero ครับ ก็คือค่าที่เป็น 0 นะครับ denormalize ก็คือค่าที่ไม่ได้ทำการ normalization นะครับ ต่อมาครับเป็น infinity ครับ ก็คือค่าอนันต์นะครับ โดยจะมี sign bit นะครับ จะมาบ่งบอกว่าเป็นค่าบวก infinity นะครับ หรือว่าลบ infinity นะครับ ค่าต่อมาค่าสุดท้ายนะครับ ก็คือค่า not a number นะครับ หรือค่า nan นะครับ ก็คือค่าที่มัน error นะครับ อันนี้เรามาดูกันครับว่าถ้า ค่า exponent ค่า mantissa นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ จะได้จัดอยู่ในรูปแบบของค่าพิเศษในนี้นะครับ ก็คือค่าตรงนี้จะเป็นค่าในฐาน 10 นะครับ เพื่อแสดงให้ดูในตารางแบบง่ายๆนะครับ exponent ถ้า exponent นะครับ มีค่าเป็น 0 นะครับ แล้วก็ค่า mantissa นะครับ มีค่าเป็น 0 เหมือนกันครับ ค่าที่ได้ก็คือจะเป็นค่า 0 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นถ้าค่า exponent มีค่าเท่ากับ 255 นะครับ ค่า mantissa มีค่าเป็น 0 ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่า infinity นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ก็คือ sign bit จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ ว่าจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับ แล้วก็ถัดมาครับ ถ้าค่า exponent มีค่าเป็น 0 ส่วนค่า mantissa นะครับ ไม่เป็น 0 ครับ ค่าที่ได้ก็คือค่า denormalize นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือถ้าค่า exponent มีค่าเท่ากับ 255 นะครับ ส่วนค่า mantissa มีค่าไม่เท่ากับ 0 นะครับ ก็คือค่าที่ได้ก็จะเป็น not a number นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่วงค่าที่ IEEE 754 นะครับ จะสามารถเก็บได้นะครับ โดยแบ่งเป็นเหมือนเดิมครับ single precision และ double precision นะครับ ถัดมาจะเป็นวิธีการบวกเลขนะครับ ในรูปแบบ IEEE 754 นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือให้ทำเลขยกกำลังนะครับของค่าที่น้อยกว่านะครับ ให้มีค่าเท่ากับค่าที่มากกว่านะครับ ถัดมาก็จะคำนวณผลบวกของ mantissa นะครับเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็มาดูครับว่าค่าที่ได้นะครับมันอยู่ในรูปแบบ normalize แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่อยู่ในรูปแบบ normalize นะครับ ก็ทำการ normalize ด้วยนะครับ จากนั้นทำการตรวจสอบ overflow นะครับ แล้วก็ underflow นะครับ ถัดมาก็คือข้อสุดท้ายครับ ปัดค่าให้เหลือค่าตามที่ IEEE 754 จะสามารถเก็บได้นะครับ มาดูตัวอย่างการบวกแบบที่ไม่ต้องปัดเศษนะครับ ให้หาผลบวกของ A กับ B นะครับ โดยให้ A นะครับเท่ากับ 9.75 นะครับ และ B เท่ากับ 0.5625 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องทำการแปลงค่า a กับ b นะครับ ให้เป็นเลขฐาน 2 แล้วก็อยู่ในรูป format ของ IEEE 754 ด้วยนะครับโดยค่า a นะครับ จะได้เป็นค่าเท่ากับเท่านี้ครับ และค่า b ได้ค่าเท่ากับเท่านี้ครับ ถัดมานะครับ เราก็ต้องมาดูกันครับว่าเลขกำลังของ a นะครับกับของ b ครับของใครน้อยกว่ากันนะครับ เพราะว่าจะต้องทำค่าที่เลขกำลังน้อยกว่านะครับ ให้มีค่าเท่ากับค่าที่เลขยกกำลังมากกว่านะครับอันดับแรกเราก็มาดูกันก่อนนะครับ ค่า a นะครับในส่วนของ exponent นะครับเมื่อเราแปลงจากเลขฐาน2นะครับเป็นฐาน 10 แล้วนำมาลบกับ bias นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดย 1 0 0 0 0 0 1 0 นะครับจะเมื่อแปลงออกมาเป็นเลขฐาน 10 นะครับจะได้เท่ากับ 130 นะครับ และนำมาลบกับค่า bias ของเรานะครับก็คือ 127 นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น single precision นะครับ 130 ลบ 127 นะครับ มีค่าเท่ากับ 3 นะครับ อันเนี้ยเลข3อะครับก็คือค่าเลขยกกำลังจริงๆนะครับ ถัดมาแล้วก็มาดูที่ค่า b นะครับ ในส่วนของ exponent นะครับ 0111 ครับ 1110 นะครับ พอแปลงออกมานะครับ ก็จะได้เป็น 126 นะครับนำมาลบกับค่า bias นะครับ 1 ก็คือ 127 นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ1นะครับ เราก็รู้กันแล้วนะครับว่า b นะครับ มีค่าเลขยกกำลังน้อยกว่าของค่าของ a นะครับ เราเลยต้องทำเลขยกกำลังของ b นะครับ ให้เท่ากับ a นะครับทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ mantissa นะครับ ค่า mantissa ตรงนี้ครับก็คือค่าที่ได้ทำการ normalize แล้วนะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้นะครับที่ทำการ normalize แล้วนะครับ จะไม่แสดง 1 จุดที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่พอเมื่อเราแปลงกลับออกมานะครับ เราก็จะต้องเติม 1 จุดกลับเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการทำเลขยกกำลังจากลบ1ให้กลายเป็น 3 นะครับเราก็ขยับจุดครับ จากจุดนี้ครับเป็นยกกำลังลบ1ครับ เป็นยกกำลัง0ครับ ยกกำลัง1ครับ ยกกำลัง2ครับ ยกกำลัง3นะครับแล้วจากนั้นเราก็ใส่ 0 0 0 นะครับตรงนี้จุดครับ แล้วก็ใส่ 0 มาด้านหน้าอีกตัวหนึ่งครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็น 0.0001 0 0 1 0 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 นะครับ จากนั้นนำค่าตรงนี้ครับนำมาบวกกับค่าของ a นั่นเองครับ ค่าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 1.0100 1010 0000 0000 00 0000 แล้วก็ 000 นะครับ จากนั้นเราก็มาดูกันครับว่าค่าที่ทำการบวกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับอยู่ในรูป normalize แล้วหรือยังนะครับ ก็คือค่าตรงนี้มันอยู่ในรูป 1.xx แล้วนะครับ ก็แสดงว่าใช่ครับ ค่าที่ได้อยู่ในรูป normalize แล้วนะครับทำให้ นำคำตอบที่ได้จากการบวกนะครับ มาเป็นผลลัพธ์ได้เลยนะครับ ค่าคำตอบข้อนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในเรื่องของการปัดเศษนะครับในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์กับตัวเลข floating point นะครับ ในบางครั้งนะครับจะได้ค่าที่เกินกว่าที่ format IEEE 754 ครับจะเก็บบันทึกได้ครับ เราเลยจำเป็นนะครับที่ต้องมีการปัดเศษนะครับ ในการปัดเศษนะครับก็จะมีหลายวิธีเช่นกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอกันครับ ก็จะมีคำถามนะครับว่าเอ้าแล้วถ้าจะปัดเศษเนี่ยเราจะเก็บหลักให้ได้มากกว่าที่แสดงไว้ครับได้ยังไง คำตอบนะครับในมาตรฐานของ IEEE 754 ครับก็คือจะเก็บอีก 3 บิตนะครับที่จะมีค่าน้อยกว่า mantissa นะครับ อันนี้เราก็จะมาดูองค์ประกอบในการปัดเศษนะครับของ mantissa นะครับที่เพิ่มเติมอีก 3 บิตด้านหลังนี้ครับก็จะมีอันดับแรกครับก็เรียกว่า guard bit นะครับ แล้วก็อันดับต่อมาครับเรียกว่า round bit ครับอันสุดท้ายครับเรียกว่า sticky bit ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียกสั้นๆว่าบิต G นะครับอันนี้บิต R นะครับอันนี้บิต S นะครับ format ที่ใช้ในการคำนวณกันภายในตัวประมวลผลส่วนใหญ่นะครับเมื่อ mantissa ได้ถูก shift ไปทางด้านขวาครับตัวบิตที่อยู่ขวาสุดของ mantissa นะครับจะเข้าไปอยู่ในบิตพิเศษนี้นั่นเองครับโดย guard bit นะครับและ round bit เป็นเพียงบิตที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อใช้ในการคำนวณต่อไปนะครับส่วน sticky bit จะเป็นบิตที่บ่งบอกว่ามีบิตที่มีนัยสำคัญน้อยกว่านี้ที่ไม่ได้เก็บหรือไม่ถ้ามีเลข1ได้ถูก shift เข้าไปที่ sticky bit แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีการ shift ครั้งต่อๆไปครับ sticky bit นะครับก็จะยังคงมีค่าเป็น 1 อยู่นะครับ ถัดมาก็จะมีวิธีการปัดเศษนะครับในมาตรฐาน IEEE 754 นะครับจะกำหนดว่าโปรแกรมเมอร์นะครับจะต้องเลือกวิธีการปัดเศษนะครับ1ใน 4 วิธีนี้ครับวิธีอะไรก็ได้ครับอันดับแรกครับปัดแบบว่าตัดทิ้งไปเลยครับวิธีที่2ครับปัดเข้าหาบวก infinity ครับวิธีที่3ปัดเข้าหาลบ infinity ครับแล้วก็วิธีสุดท้ายครับปัดเข้าหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในแต่ละวิธีกันเลยครับ เราก็มาดูในวิธีแรกนะครับวิธีปัดแบบตัดทิ้งไปเลยนะครับเราจะไม่สนใจ guard bit นะครับ round bit นะครับ sticky bit ที่อยู่ด้านขวานะครับก็คือปัดเป็นศูนย์ให้หมดก็คือเราจะไม่สนใจตรงนี้เลยนะครับก็คือตัดทิ้งไปได้เลยครับเป็นคำตอบครับข้อนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นการปัดเศษแบบเข้าหาบวก infinity นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นการปัดขึ้นนั่นเองครับอันแรกนะครับบิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0นะครับ บิต G เท่ากับ1ครับเราก็จะปัดขึ้นจากเดิมตรงนี้เป็น0นะครับก็จะปัดขึ้นเป็น1นะครับข้อถัดมาครับเหมือนกับข้อแรกนะครับแต่ว่าตรงนี้จะมีลบเกิดขึ้นนะครับบิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0นะครับคำตอบตรงนี้ก็จะยังคงเดิมอยู่นะครับเราจะไม่เพิ่มตรงนี้เท่ากับ1นะครับเราจะไม่เพิ่มตรงนี้เท่ากับ1เพราะว่าถ้าเราเพิ่มเท่ากับ1นะครับมันจะเข้าใกล้ลบ infinity แทนนะครับ ถัดมาเป็นการปัดเศษแบบเข้าหาลบ infinity นะครับก็คือจะปัดลงนั่นเองนะครับ ตัวอย่างแรกเลยครับโจทย์ให้มานะครับ บิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0นะครับเราจะปัดลงนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับคำตอบก็จะไม่สนใจตรงนี้เลยครับก็คือปัดลง ส่วนข้อถัดมาครับเหมือนกับข้อที่แล้วเลยครับแต่ว่าตรงนี้มีลบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็บิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0นะครับเมื่อเราจะปัดให้เข้าหาลบ infinity นะครับ บิต G มีค่าเท่ากับ1ครับเราก็จะเพิ่ม จาก0ตรงนี้ครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น1เลยครับเพราะว่าด้านหน้านี้มีเป็นลบนะครับเมื่อเราเติม1เข้าไปมันก็จะเข้าใกล้หาลบ infinity มากขึ้นนะครับ วิธีการปัดเศษวิธีสุดท้ายนะครับปัดเข้าหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือการปัดเข้าหาทศนิยมที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับถ้าทศนิยมที่กำลังจะปัดอยู่นะครับอยู่จุดกึ่งกลางพอดีนะครับให้ปัดโดยที่ค่าทศนิยมตัวสุดท้ายที่สุดนะครับเป็นเลขคู่ครับซึ่งในเลขฐาน2นะครับก็จะเป็นเลข0นั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับเป็นแบบฐาน10นะครับอย่างเช่น 7.895000 นะครับเราก็จะปัดให้เป็น 7.90 นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วน 7.8850000 นะครับเราจะปัดเป็น 7.88 นะครับไม่ใช่ 7.89 นะครับ 7.89 นะครับเราจะไม่เอานะครับเพราะว่าเลขทศนิยมตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลขคี่ครับ เราก็จะมาดูวิธีการปัดเศษโดยวิธีการปัดเข้าหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเรามาเริ่มดูข้อแรกกันเลยนะครับเราจะพิจารณาการปัดเศษนะครับจาก3บิตนี้นะครับมีบิต G บิต R บิต S นะครับเราจะดูที่ว่าถ้าบิต G บิต R บิต S เนี่ยครับรวมกันแล้วมีค่ามากกว่า4นะครับ ก็จะให้ปัดขึ้นนะครับส่วนถ้าบิต G บิต R บิต S เนี่ยครับมีค่าน้อยกว่า4ครับเราจะปัดลงครับ แต่ถ้าค่ามันอยู่กึ่งกลางล่ะครับก็คือมีค่าเท่ากับ4นะครับอันนี้เราก็จะยังไม่รู้นะครับว่าเราจะปัดขึ้นหรือปัดลงนะครับเราจะต้องพิจารณาจาก ทศนิยมตัวสุดท้ายนะครับของเลขฐาน2นะครับต้องเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ในเลขฐาน2นะครับก็จะเป็นเลข0นั่นเองนะครับเรามาเริ่มดูตัวอย่างข้อแรกกันนะครับบิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ1บิต S เท่ากับ0นะครับเมื่อเรารวมกันแล้วนะครับ ข้อนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ6นะครับก็คือ6เนี่ยมีค่ามากกว่า4นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะปัดขึ้นนะครับปัดขึ้น จากตรงนี้เป็นเลข0นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเลข1นะครับคำตอบก็คือเป็นตามนี้นะครับปัดขึ้นเป็นเลข1ถัดมาครับข้อที่2ครับ บิต G เท่ากับ0นะครับบิต R เท่ากับ1นะครับบิต S เท่ากับ0นะครับตรงนี้บิต G บิต R บิต S เนี่ยครับรวมกันได้เท่ากับ2นะครับก็มีค่าน้อยกว่า4นะครับข้อนี้เราก็จะปัดลงนะครับ ถัดมาข้อที่4นะครับ บิต G เท่ากับ1นะครับบิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0นะครับอันนี้เรามาดูกันแล้วนะครับว่า อันเนี้ยคือมันมีค่าเท่ากับ4นะครับค่ามันอยู่กึ่งกลางพอดีเลยเราก็จะต้องดูนะครับว่าบิตตัวสุดท้ายเนี่ยครับจะต้องมีค่าเป็นเลขคู่นะครับแล้วก็ในเลขฐาน2นะครับเลขคู่นะครับก็คือค่า0นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับโจทย์ ข้อนี้นะครับเป็นเลข0อยู่แล้วนะครับทำให้ข้อนี้ครับต้องปัดลงนะครับเพราะว่าถ้าเราปัดขึ้นนะครับตรงนี้จะกลายเป็น1นะครับมันจะไม่ใช่นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ถัดมาเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อ5นะครับ บิต G เท่ากับ1บิต R เท่ากับ0บิต S เท่ากับ0เหมือนกันเลยครับข้อนี้มีค่าตรงนี้นะครับเท่ากับ4นะครับแต่ว่าปัดขึ้นหรือปัดลงเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนครับที่บิตตัวสุดท้ายของตัวเลขนะครับอันนี้มันเป็น1นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องปัดขึ้นนะครับเพื่อให้ บิตตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น0ครับเมื่อเราปัดเลขนี้ขึ้นนะครับ มันก็เหมือนเป็นการ บวกเลขฐาน2นั่นเองครับ0 1นะครับ บวก1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น0ทด1นะครับอันนี้เป็น0 1บวก0 1นะครับเป็น1 0นะครับตรงนี้คำตอบก็เลยจะเป็น1 0นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมาตรฐาน IEEE 754 สำหรับเลขทศนิยมแบบลอยตัวหรือ floating point นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้จากทางเราไม่มากก็น้อยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามสามารถสอบถามมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ